4 3 2 1ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
ไม่ต้องลุกพี่ไม่ต้องลุก พี่มือถือครับซ้ายขวามือครับนิดนึงครับขอบคุณครับ
นะครับที่เราจะปลดล็อกด้วยกันนะครับไม่ว่าจะกลับด้านไหนแล้วก็ไขได้นะครับเราจะปลดล็อกด้วยกันนะครับเพื่อในเรื่องของบริการปฐมภูมิรักษาทุกที่นะครับอันนี้ก็คือศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านหนองกุงนะครับเรียนเชิญท่าน
ไขเลยครับไขเลยครับ
นอกจากจะเป็นจุดเปลี่ยนของ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นชาวเขต7แล้วจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนื่องจากว่าในวันนี้เป็นโครงการ Kick Off ระบบปฐมภูมิรักษาทุกที่นะครับซึ่งถ้าพวกเราคงได้ยินกันก็คือโครงการ30 บาทรักษาทุกที่รักษาที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งเกิดจากดำริของท่าน รัฐมนตรีอนุทินนะครับท่านได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะเดินทางไกลหรือว่าไปรับความแออัดหรือว่าไป โรงพยาบาลที่มีคนเยอะๆนะครับท่านก็เลยเกิดดำริโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับการบริการที่ดีนะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่ถือว่าอยู่ในการบริการปฐมภูมินะครับซึ่งก็คือโครงการ คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว3คนนะครับซึ่งหลายๆท่านคงได้เห็นโครงการนี้ผ่านสื่อสาธารณะไปบ้างแล้วนะครับนั่นหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับก็คือว่าคนไทยคนหนึ่งจะต้องมีหมอ3คน หมอคนแรกนะครับก็คือพี่น้องอสมนะครับซึ่งอยู่ใกล้ตัวพี่น้องคนไทยมากที่สุดนะครับซึ่งหมอคนแรกนี้จะทำหน้าที่ ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับดูว่าวันนี้พี่น้องคนไทยนั้นมีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับไม่สบายอะไรยังไงนะครับก็จะ consult หรือว่าปรึกษามาหมอคนที่2นะครับซึ่งก็คือนักวิชาการสาธารณสุขหรือว่าพวกเราเรียกว่าหมออนามัยนะครับซึ่งอยู่ในระดับตำบลนะครับหรือว่าระดับอำเภอของเรานั่นเองนะครับซึ่งเมื่อปรึกษาคุณหมอคนที่2แล้วเกิดว่าไม่ได้รับการตัดสินใจที่ดีหรือว่ารับการรักษาที่ดีหรือว่าการตัดสินใจในการรักษานั้นไม่สามารถตัดสินใจเองได้ก็จะปรึกษามาที่หมอคนที่3นะครับซึ่งก็คือคุณหมอที่พวกเราได้ใช้บริการหรือว่าไปพบปะเป็นประจำนะครับแน่นอนครับว่าการทำงานอย่างนี้หรือว่าการรับบริการอย่างนี้อาจจะมีปัญหาไปบ้างนะครับแต่อย่างน้อยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับซึ่งท่านรองนายกเองท่านมีความเป็นห่วงว่าอยากจะให้พี่น้องคนไทยได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขที่ดีนะครับซึ่งแน่นอนในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ตรวจราชการเขตที่7นะครับท่านสสของจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้ติดตามความห่วงใยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องนะครับท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ข้างหลังผมทุกๆท่านและไม่ได้มาของเขต7ทุกๆคนนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นไปยังเขตสุขภาพอื่นๆนะครับของประเทศไทยแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเหล่านี้จะสำเร็จด้วยดีนะครับด้วยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะให้ท่านได้พูดถึงการกระจายวัคซีน คนไทยจะได้วัคซีนที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยไหมคะ
แน่นอนครับว่า อันดับแรกเลยนะครับท่านรองนายกก็ได้ตั้ง ท่านอดีตปลัดกระทรวงท่านนายแพทย์โสภณเมฆธนเป็นประธานคณะกรรมการนะครับการ จัดหาแล้วก็กระจายวัคซีนนะครับซึ่ง เรียนอย่างนี้ครับว่าพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าท่านนั้นได้มีความกังวลแล้วก็เป็นห่วงตลอดท่านจึงได้มอบหมายนะครับให้ท่านนายแพทย์โสภณเป็นประธานนะครับส่วนแนวทางการจัดการต่างๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย คงพี่น้องคงจะได้รับการฟังไปตามสื่อมวลชนบ้างนะครับส่วนขั้นตอนทางเทคนิคเนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ของทางอนุกรรมการเป็นผู้ตัดสินใจแล้วกันนะครับ
ส่วนนี้ท่านก็จะได้บริการพี่น้องประชาชนนะครับของชาวอำเภอเมืองนะครับหรือศูนย์สุขภาพชุมชนบ้านเมืองบ้านหนองกุงแห่งนี้นะครับ
เยี่ยมเลย
ครับครับ
หนึ่งนั้นประมาณ5 ล้าน 2แล้วก็ในปี 62 นั้นประมาณ5 ล้าน 5
เข้าไปพูดในสภาเป็นประจำนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ผมมีความสบายใจดังนั้นและภาพรวมในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยโดยตรงกับท่านผู้ว่าตลอดดังนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ลงมาเยี่ยมพวกท่านหรือว่าไม่ได้มาหาเนี่ยเรานะครับท่านสสทิตินันแสนนาคนะครับท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกทีระบาดของผู้ติดเชื้อโควิด -19 บางรายนะครับปริมาณไม่เยอะนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า เราไม่ต้องไปหรอกพี่ต้นอยู่
ขออนุญาตกล้องนี้หน่อยนะคะ
ไม่
มาดูเลย
เอาใส่ขึ้นเลยใช่ไหมคะ